เสียงไปดูเสียงแก้ว ลืมเลยไม่ได้ใส่นั่น ไม่ได้ใส่นั่น ไม่เป็นไร
ร้อนๆเลยวันนี้
เก่งไม่
สวัสดีครับ
ไม่ใส่ ไม่เป็นไร
ขออนุญาตเช็คไมค์สักครู่นะครับ
ร้อนๆเลยวันนี้
โอเคเสียงดังชัดเจน สวัสดีครับ เสียงดังชัดเจนมากครับวันนี้ขออนุญาตแชร์ลิงก์สักครู่นะครับ
YouTube ได้ยินไหมครับ YouTube แชร์ลิงก์ YouTube ครับ โอเค
ขออนุญาตแชร์ลิงก์สักครู่นะเอ่ยเฮ้นะครับ ได้ยินนะครับทั้ง2แพลตฟอร์มเลยไม่ว่าจะเป็นทั้ง YouTube แล้วก็ ในกระบะตู้ทึบ วันนี้นะครับมาพบกับน้องเก่งเช่นเคยนะครับวันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่น199 บาทอีกเช่นเดียวกันนะก่อนอื่นเลยขอแนะนำตัวก่อนนะครับสวัสดีครับวันนี้พบกับเก่งกาจที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับหนุ่มหน้ามนคนเดิมคนเดียวที่นี่อีกแล้วนะครับก่อนอื่นเลยขอแจ้งโปรโมชั่นก่อนเลยนะครับโปรโมชั่นของเราวันนี้มีโปรโมชั่นอะไรมาแจกวันนี้มีโปรโมชั่นจอง199 บาทก็สามารถเป็นเจ้าของน้องที่อยู่ตรงนี้ได้เลยไม่ว่าจะเป็นกระบะตู้ทึบนะครับหรือว่าจะเป็น คันนี้ เพิ่งมาแบบใหม่ๆสดๆร้อนๆมาใหม่แล้วก็จะออกไปอีกเร็วๆนี้ด้วยนะครับคันนี้เป็นตัวคอกเลยนะ แจ้งโปรโมชั่นเสร็จแล้วขอแจ้งที่อยู่ของทางร้าน ร้านเราอยู่ที่ไหนร้านเรานะครับอยู่ที่ หนองจอกมีนบุรีกรุงเทพมหานครของเรานั่นเองนะครับอยู่ระหว่างซอยเลียบวรี30กับซอยเลียบวรี32นะครับอยู่ถนนเลียบวรีคูขวาหนองจอกนะครับอยู่ห่างจากสำนักงานเขตหนองจอกประมาณ 2-3 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะร้านเปิดทุกวันด้วยไม่มีวันหยุดเลยตั้งแต่ 8:30 นถึง 6 โมงเย็นนะครับใครมาไม่ถูกมาไม่ถูกมาไม่ทันทักมาที่เพจที่กำลังไลฟ์สดได้เลยนะครับที่รถมือสองล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์เพจหลัก Facebook ของเรานั่นเองนะครับมาไม่ถูกทักมาบอกมาไม่ถูกโทรมาบอกที่เบอร์ส่วนตัวน้องเก่งที่ 082 708 1116 นะครับทักมาโทรทักมาถามกันก่อนได้เลยว่าร้านอยู่ไหนมายังไงไปยังไงมาง่ายมากพี่ร้านเราติดถนนใหญ่นะมาสะดวกสบายมากเลยเรา บอกว่ามีพื้นที่ต้อนรับประมาณ200 ไร่ รถคือแบบว่ามาจอดได้เลย200 ไร่ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกรถกระบะเหมารถบัสมาดูรถที่ร้านเราก็ได้นะครับ มาเรามาเปิดตัวที่คันนี้เลย คันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า กำลังจะไปนะแต่ไม่ต้องห่วงเรามีอีกเยอะ มีอีกเยอะ <laughs> คันนี้นะครับเป็น Mitsubishi Triton ปี 2022 นะครับ เป็นตัวเสริมแหนบ เพลาลอยใส่คอกผ่อน 7,800 โอ้โห ผ่อน 7,800 เดี๋ยวพาดูรอบๆแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะนี่ คันนี้นะครับเรา ใส่แม็กเวลให้ด้วยนะเป็นแม็กเวล5ก้านพร้อมน็อตสีนะครับยางปีใหม่ๆสภาพใหม่ๆ ถ้าแบบว่ายางอันไหนนะ คันไหนแบบว่ายางแบบเสื่อมสภาพแล้วเราเปลี่ยนใหม่ให้เลย ไม่ต้องห่วงแน่นอนแม็กไม่ดียางไม่ดีเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับนี่กระจังหน้าสีดำนะมาพร้อมกับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ <coughs> ขออภัยครับ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟเลี้ยวมีให้ในตัวใบหน้าสีขาว สวยๆดุดุเอาไปเลย นี่คันนี้ก็ ใกล้จะได้ไปแล้วนะครับมีลูกค้า จัดแล้วนะครับ มาในส่วนของกระจกมองข้างสีขาวสีก็สีขาวนะครับคันนี้ไม่ได้บอกว่าเก็บอะไรเลยนะนี่มาไวไปไวนะเสริมคอกให้เรียบร้อยคอกอันนี้เป็นคอกอะไร คันนี้จะเป็นคอกเหล็กแซมเลสคอกเหล็กแซมเลสก็คือว่าคอกเหล็กที่ผสมกับสแตนเลสนั่นเองในส่วนของด้านหัวตรงนี้นะครับจะเป็นสแตนเลสตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กเนี่ย คนละเสียงกันเลยนะ ความสูงที่เท่าไหร่ความสูงอยู่ที่1.30 เมตรวัดจากขอบกระบะขึ้นไปเลยนะครับ1.30 เมตรนะครับอยากได้เป็น คอกเหล็กอย่างเดียวก็ได้คอกสแตนเลสอย่างเดียวก็มีให้คอกเหล็กแซมเลสแบบนี้ก็จัดให้ได้นะครับหรือว่าอยากได้เป็นคอกเสมอเก๋งจัดให้ได้ไหมจัดให้ได้พี่คอกเสมอเก๋งแบบเตี้ยๆอย่างนี้นะไว้แบบว่าขนเครื่องมือทางการเกษตรก็ได้นะครับผมผลิตทางการเกษตรอย่างคันนี้ก็ขนได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นขน ผักผลไม้ยิ่งช่วงนี้ช่วงทุเรียนด้วยขนไปเลย 4-5 ตันนะครับพร้อมกับเสริมแหนบเพลาลอยให้เรียบร้อยแล้วด้วยผ่อนอยู่ที่ 7,800 เท่านั้นเองราคาไม่ถึง 8,000 นะ มาพร้อมกับล้อ ได้เป็นล้อกระทะผ่าพร้อมกับยางบรรทุก XCD2 นะครับยางปีใหม่ 2022 นะ นี่ ซุ้มด้านในไม่มีสนิมนะครับสวยๆเลยนี่พามาดูด้านในกันต่อไอ้ด้านในด้านข้างกันต่อเลยนี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าฝาปิดท้ายก็จะแบบว่าจัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะนี่ มั่นใจได้เลยว่า ไม่หลุดไม่ร่วงแน่นอนไม่ว่าจะเป็นผลไม้สัตว์ขนได้ไหมได้นะพวกวัวพวกแพะพวกอะไรเนี่ยดูดิแข็งแรงมากเลยอ่ะ นี่จะมี ที่ใส่กันร่วง4ชั้น 4 ชั้นเลยชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3ชั้นที่4สวยมากๆเลยนะ แล้วถ้าสงสัยว่าอ้าว แล้ว มีเป็นตู้ทึบไหมอย่างนี้ตู้ทึบแบบนี้ก็มีนะครับพี่ไม่อยากได้เป็นคอกอยากได้เป็นตู้ทึบเราก็ตัดให้ได้ขนาดอยู่ที่ 1.80 เมตร 2 เมตร หรือ2 เมตร 10นะครับพร้อมจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วคอกจดทะเบียนลงเล่มไหมคอกเราก็จดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยนะครับนี่เดี๋ยวพามาดูในส่วนของ เพลาลอยเสริมแหนบ นี่เราเสริมแหนบเพลาลอยให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผ่อนอยู่ที่ 7,000 เสริมแหนบเพลาลอยใส่คอกสูงเมตร 30ให้ขนาดนี้ที่นี่ที่เดียวล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับรถดีคุณภาพดีช่างฝีมือดีนะครับ รถตรงปกแน่นอนคุณภาพเต็มร้อยไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำย้อมแมวหรือว่ากรอไมล์แน่นอนหากไปเข้าศูนย์เช็คศูนย์แล้ว มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำย้อมแมว หรือว่ากลับไมล์ตัดต่อมา ไม่ต้องซื้อพี่เอามาคืนเรายินดีซื้อคืนทุกบาททุกสตางค์นะครับ นี่ สวยๆเลยเดี๋ยวคันนี้พาไปดูข้างใน นี่คันนี้ด้านในนะครับก็จะได้เป็นเบาะหนังสีเทานะครับพวงมาลัย power airbag 2 ลูกวิทยุใช้งานได้ปกติเลยนะนี่เพิ่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมา น้ำมันเครื่อง เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่อยู่ที่ 17,777 กิโลเมตรนะครับแต่ว่าไมล์ตอนนี้อยู่ที่ 18,996 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ประหยัดมากคือเพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อวันที่ อะไรอ่ะ เพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อ ต้นปีที่แล้วเองวันที่5เดือน1วันที่1เดือน5ปี66ต้นปีเดือนที่แล้ว เดือนที่1ของต้นปีนะครับเมื่อประมาณ4เดือนที่แล้วนะครับไม่ยังไม่ขยับไปไหนเลยเพราะว่าแค่ถอยเข้าถอยออกขับไปเปลี่ยน ข้อของเรามานั่นเองนะครับนี่กระจกไฟฟ้านะครับไม่หลักหมื่นไม่ถึง 20,000 สวยๆคันนี้ ใครอยากได้แบบนี้ทักมาได้เลยนะครับที่เพจที่ทางไลฟ์สดนะครับหรือจะเป็นที่เบอร์สดตัวน้องเก่งที่082 708 1116นะครับแบบนี้เรามีอีกเพียบมีอีกมากมายเลยเสริมแนวเพลาลอยใส่คอกใส่ตู้ทึบมีให้หมดทุกอย่างนะครับและ ออกรถไม่เป็นออกดูรถไม่เป็นออกรถที่ร้านเราได้ไหมได้นะครับพี่จะออกรถไม่เป็นดูรถไม่เป็นออกรถที่ร้านเราได้จำพาช่างมาดูรถก็ได้ตรวจสอบทุกจุดทุกมุมได้เลยและถ้าอยู่ต่างจังหวัดล่ะอยากดูรถแต่ว่ามาไม่ได้ทำยังไงเรามีบริการนะครับช่องทาง YouTube นะครับที่รถมือสองล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์มีรีวิวรถอยู่ในนั้นแทบทุกคันเลยพี่ถูกใจทักมาสอบถามจองโปร199 บาทบอกว่ามาจากคลิปน้องเก่งจอง199 บาทของแถม 10 รายการ พอไหม ให้ไปเลย10 กว่ารายการ ของแถมได้อะไรบ้างอย่างแรกเลยพี่ ไฟแนนซ์จัดให้ถึงหน้าบ้านไม่สะดวกมาจัดให้ถึงหน้าบ้านฟรี ไม่สะดวกมารับรถอนุมัติผ่านส่งรถให้ถึงหน้าบ้านอีกเช่นเดียวกันนะครับตามระยะทางเลย เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ครบนะครับพร้อมกับขัดเคลือบเงาสีฟรีช่วงล่างดูแลอย่างดีเข้าแบบว่า เข้าไปเช็คช่วงล่าง ช่วงล่างแล้วก็ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้ไม่พอได้เป็นล้อแม็กใหม่ ยางใหม่ ตู้ทึบตัดใหม่ ครอบใหม่ๆแบบนี้ ของแถมมูลค่าประมาณ 4-5 หมื่น นี่แล้วแถมให้ไปเลยนะ 10 รายการไม่พอลูกค้าเครดิตดีจองเพียง 199 บาท พร้อมกับดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% นะครับ ภาษีพรบไม่ต้องไปพูดถึงเราต่อให้เรียบร้อย 6 เดือนเป็นขั้นต่ำ ค่าจัดค่าโอน เราก็จัดให้เรียบร้อยฟรีนะครับโห ประกันล่ะ ประกันเครื่องเกียร์เรามีให้ 1 เดือนหรือว่า 5,000 กิโลเมตร หรือ 5,000 กิโลเมตร หรือ 1 เดือนเท่านั้นเองนะครับ แล้วประกันรถยนต์อ่ะ ประกันรถยนต์ก็มีให้แถมให้อีกนะครับ คุ้มๆ จุกๆ แน่นอน อย่างคันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ใครสนใจอยากได้แบบนี้ทักมานะครับ อ่ะ เรามาต่อที่คันนี้เลย คันนี้เป็นหน้าหมูป่านะครับ เป็น Toyota Hilux Revo เครื่องยนต์ 2.4J ปี 2020 ใบหน้าหมูป่าสวยๆเลยนะ นี่ กระจังหน้าสีดำนะครับ โลโก้ใหญ่ๆเท่าฝ่ามือเลย มาพร้อมกับ ไฟตัดหมอกในตัวให้แล้วด้วยนะคันนี้ นี่ตรงเขี้ยวเลยมีไฟตัดหมอกตรงเขี้ยวให้ด้วยพร้อมกับไฟหน้าเป็นระบบ ฮาโลเจนโคมไฟ multi-reflector สีขาวคันนี้ได้เป็นล้อแม็กเวล 6 ก้าน 4 วง 4 เส้นเลยนะครับ ทั้งคู่หน้าคู่หลัง ตู้ทึบตัดใหม่ตรงรุ่นขนาด2เมตร10ผ่อนอยู่ที่เดือนละ 7,000 กว่าๆเท่านั้นเองนะครับ ไม่ถึง 8,000 นะ คันนี้เป็น Toyota 2.4 ทั้งอึดทั้งทนนะ ที่สำคัญ คันนี้ เดี๋ยวนะ โอ้ขออภัยครับ น้องเก่งจำสลับกัน เห็นป้ายทะเบียนแล้ว คันนี้ปี 2017 แต่เป็นกระบะแคบครับคันนี้เป็นกระบะแคบนะครับ ขออภัยด้วย น้องเก่งเพิ่งจะเห็นทะเบียนเมื่อกี้นี้เอง คันนี้เป็นกระบะแคบ 2017 นะครับ เป็นรถแบบว่า สารพัดประโยชน์เลย ไม่ว่าจะเป็นขนของก็ได้ ไปด้วยกันทั้งครอบครัวก็ได้นะครับ จะพาลูกพาแฟนพาพี่พาน้องพาเพื่อน ไปขนของได้หมดเลย คันนี้เป็นแคบเปิดได้นะครับ ได้ล้อแม็ก4วง4เส้นเลยนะ นี่ ด้านในได้เป็นเบาะผ้าด้วยนะครับ นี่ เบาะผ้าสีดำไม่เก็บความร้อนนะครับ แคบเปิดได้สะดวกสบายนะครับ ด้านหลังเป็นเบาะโซฟาด้วยนะ นี่ สวยๆเลยนะครับ เบาะไม่มีรอยขาดนะครับ ไม่เก็บความร้อนด้วย ดีๆนะครับ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย power นะครับ พร้อมกับ airbag 2 ลูกนะครับ ตรงพวงมาลัยคนขับกับตรง คนนั่งข้างคนขับเลย ใครสนใจนะทักมาได้เลยนะครับ คันนี้ผ่อนอยู่ที่เดือนละ 7,000 8,000 เท่านั้นเอง ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เปล่าคันนี้ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับสำหรับคันนี้กระบะแคบเกียร์ เกียร์อันนี้เขาได้เป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับ นี่วิทยุใช้งานได้ปกติแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ นี่ ผ่อนที่ 7,000 8,000 เท่านั้นเองมาดูกันต่อที่คันที่น้องเก่งพูดผิดไปเมื่อกี้นี้เลย คันนี้ เป็นหน้าหมูป่าเช่นเดียวกันนะครับคันนี้เป็นปี 2020 นะนี่ได้เป็นพร้อมล้อแม็กเวลขอบแดงนะครับพร้อมกับด้านหลังจะเป็นล้อกระทะผ่าพร้อมกับยางบรรทุกตู้ทึบตัดใหม่ตรงรุ่นขนาด2 เมตร 10 บุไม่อาจได้กันถึง4มุมเลยนะครับหนา4 มิลนะครับจะเป็นด้านบนด้านข้างและก็ด้านหลังนะครับนี่ใบหน้าสีขาวกระจังหน้าสีดำโลโก้โตโยต้าใหญ่ๆนะครับไฟ ติดทุกดวงแจ่มๆนะครับคันนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะนี่แต่ว่าจะมีเขี้ยวหมูป่ามาให้เรียบร้อยแล้วด้วยคันนี้จัดทรงแต่งหล่อมาให้เรียบร้อยผ่อนอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทคิ้วกันศาสตร์ก็จัดมาให้เรียบร้อยนะครับใครสนใจอย่ารอช้าทักมาได้เลยนะที่เพจที่กำลังไลฟ์สดตอนนี้นะครับที่ รถมือ2ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์หรือจะโทรมาที่เบอร์ส่วนตัวน้องเก่งที่ 082 708 1116 นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่เพิ่งเข้ามาใหม่อยากรู้ว่าร้านอยู่ตรงไหนร้านเรานะครับอยู่ที่ถนนเลียบวารีคู่ขวาหนองจอกนะอยู่ระหว่างซอยเลียบวารี 30 กับซอยเลียบวารี 32 นะครับอยู่ตรงข้ามร้านขนมจีนและภูเก็ตเลยมาง่ายมาสะดวกมากเพราะร้านเรานะครับอยู่ติดถนนใหญ่นะใครมาไม่ถูกทักมาบอกก่อนได้นะครับร้านเปิดทุกวันด้วยเปิดตั้งแต่ 8:30 ถึง 6 โมงเย็นนะครับใครมาไม่ถูกมาไม่ทันโทรมาบอกทักมาบอกก่อนได้ว่าจะมากี่โมงมาตอนไหนนะครับเดี๋ยวน้องเก่งจะรออยู่ รอดูน้องเก่งจะรออยู่นะครับ มาปิดท้ายที่คันนี้เลย นี่ ปิดท้ายกันที่คันนี้นะครับคันนี้เป็น Isuzu All New D-Max เครื่องยนต์ 1.9B ปี 2019 นะครับใบหน้าสีขาวรถก็สีขาวไฟแจ่มๆนะครับคันนี้ไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะใบหน้าสีขาวช่องรับลมสีขาวนะ ระบบไฟเป็นระบบฮาโลเจนหลอดไส้ด้วยนะครับตู้ทึบตัดใหม่ฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยภาษีพรบ หมดอีกทีเดือนพฤศจิกายน ปี 2516 นะครับคันนี้ได้เป็นล้อแม็ก TE ยิงเลเซอร์แดงนะยางปีใหม่ๆนะครับสภาพดีๆนะครับไม่ต้องเปลี่ยนอะไรแล้วล้อใหม่แม็กใหม่ยางใหม่นะครับพร้อมกับรถปีใหม่ๆด้วยปี 2019 ยางปี 2021 สัปดาห์ที่ 33 ของเดือนล้อแม็กได้เป็นล้อแม็กกระทะผ่าล้อแม็กได้เป็นล้อกระทะผ่าพร้อมยางบรรทุก XCD2 ด้วยนะครับด้านหลังพร้อมกับตู้ทึบตัดใหม่ขนาด2 เมตร 10 ราคาหน้าป้ายที่ 459,000 บาทไม่ขายนะครับคันนี้ราคาที่ ขายที่ราคา 439,000 บาทลดมาให้ 20,000 บาทนะครับสำหรับโปรไลฟ์สดวันนี้จอง199 บาทเอาไปเลยส่วนลด 20,000 บาทนะครับที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์อนุมัติเร็วอนุมัติไวภายใน 2 ชั่วโมงเท่านั้นด้วย สวยๆเลยนะคันนี้ พาดูข้างใน นี่ เดี๋ยวผมเข้าไปก่อน ด้านในนะครับเข้ามากลิ่นป้ายแดงอีกแล้วกลิ่นป้ายแดงนะครับคันนี้จะได้เป็นกระจกยังได้เป็นมือหมุนอยู่นะครับ กระจกมือหมุนเบาะหนังสีเทานะครับเครื่องวิทยุใช้งานได้ปกติแอร์เย็นเพลงเพราะคันนี้ได้เป็นเกียร์5 สปีดนะครับช่องเก็บของเอกสาร MacBook ประกันยังอยู่ครบนะครับ นี่ช่องเก็บของใส่พวกเศษลงเศษเหรียญอะไรก็ยังมีนะเบรกมือใช้งานได้ปกติเลยพวงมาลัย power airbag 2 ลูกนะครับจะมีตรงพวงมาลัยคนขับกับตรงที่น้องเก่งนั่งเลยนะ นี่ ที่บังแดดใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวเลย นี่ ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ไฟดวงเดินหรือว่าไฟแผนที่ก็ยังใช้งานได้ปกติเลยนะ สวยๆนะครับคันนี้ปี 2019 ผ่อนอยู่ที่เดือนละ 7,500 เท่านั้นเอง 7,500 เครื่องยนต์ 1.9 นะครับคันนี้ได้เครื่องยนต์ 1.9B ด้วยหากใครสนใจทักมาได้ตลอดเลยนะครับที่รถมือสองล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์หรือจะโทรมาที่เบอร์ส่วนตัวน้องเก่งนะครับทิ้งเบอร์อีกทีหนึ่งที่ 082-708-1116 นะครับวันนี้น้องเก่งก็พามาดูรถกันแบบคร่าวๆนะหากใครสนใจอย่ารอช้าทักมาโปรอย่างนี้ไม่มีมาบ่อยๆนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพร้อมกับเอ่ยคำว่า สวัสดีครับบ๊ายบาย